รายได้ของตระกูลฮุนเนี่ยแล้วก็เครือข่ายบริวารก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ แล้วนานาชาติก็เริ่มจะถอนการลงทุนออกจากกัมพูชา นะครับอย่างเช่นบริษัทญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งรับไม่ได้กับไอ้กรณีมีสแกมเมอร์จีนเทาหรือว่าเส้นทางโลจิสติกถูกปิดกั้นนะครับ ก็มีความเสี่ยงในการลงทุนเยอะก็เริ่มจะทยอยถอนทุนกลับประเทศซึ่งกระทบกัมพูชา มากๆเลยทีเดียว แล้วก็ประเทศไทยก็ปิดด่านอีกก็ทำให้พี่น้องประชาชนกัมพูชาที่อยู่ชายแดนก็นะครับประสบภาวะนะครับด้านเศรษฐกิจด้านรายได้มากเลย ดังนั้นก็แล้วยังไม่นับครอบครัวทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตไปแล้วรัฐก็ไม่ได้ช่วยเหลือดูแลเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วง ทำสงครามหรือว่าโดนแรงกดดันจากไทย แล้วก็เรื่องของสแกมเมอร์ธุรกิจที่เป็นบ่อนพนันผิดกฎหมายซึ่งเป็นรายได้ของตระกูลฮุนเนี่ยแล้วก็เครือข่ายบริวารก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ แล้วนานาชาติก็เริ่มจะถอนการลงทุนออกจากกัมพูชา นะครับอย่างเช่นบริษัทญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งรับไม่ได้กับไอ้กรณีมีสแกมเมอร์จีนเทาหรือว่าเส้นทางโลจิสติกถูกปิดกั้นนะครับ ก็มีความเสี่ยงในการลงทุนเยอะก็เริ่มจะทยอยถอนทุนกลับประเทศซึ่งกระทบกัมพูชา มากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พื้นที่ ประเทศชายแดนไทยกัมพูชาเช่น พระตะบองศรีโสพลหรือพระวิหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อุดรมีชัยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการสู้รบแล้วก็ประเทศไทยก็ปิดด่านอีกก็ทำให้พี่น้องประชาชนกัมพูชาที่อยู่ชายแดนก็นะครับประสบภาวะนะครับด้านเศรษฐกิจด้านรายได้มากเลย ดังนั้นก็แล้วยังไม่นับครอบครัวทหารกัมพูชาที่ เสียชีวิตไปแล้วรัฐก็ไม่ได้ช่วยเหลือดูแลนะครับก็ทำให้เป็นปัญหาทางสังคมพอกพูนตามมาก็โดยเนื้อรวมแล้วเนี่ยก็ อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับผมว่าก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ถ้าส่วนที่อยู่ในเมืองหลวงพนมเปญเนี่ย ก็มีความเป็นชาตินิยมสูงนะครับก็อยากจะให้ ทำศึกหรือ ต่อสู้เรื่องชิงดินแดนปราสาทอะไรจากทางประเทศไทย นะครับแต่ขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันแล้วกัมพูชาก็เริ่มพลาดพลั้งหลายอย่าง ก็มีการต่อว่าฮุนเซนด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะเดินเกมนี้ถูกไหมนะครับพาประเทศมาเนี่ยจะชนะไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกสายชาตินิยมก็เริ่มจะ สงสัยว่าแนวทางฮุนเซนเนี่ยมันตอบโจทย์ไหมมันจะทำให้เขาชนะไทยหรือเปล่าส่วนคนชายแดนจะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่ กระทบ ด้านผลประโยชน์จริงๆจากการปิดด่านหรือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงจากการสู้รบ นะครับแล้วก็คิดว่าที่ผ่านมา พนมเปญล้มเหลวจริงๆในการต่อสู้กับไทยนะครับก็ยิ่งกลุ่มนี้ก็มีความ ท้อแท้นะครับเหนื่อยหน่ายแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการสู้รบนะครับผมว่ามันก็เป็นการกดดันฮุนเซนนะแต่อยู่ที่คือต้องอย่าลืมว่าฮุนเซนเขาก็อยู่มานานนะครับ 38-40 ปีเขาเคี่ยวลากดินมากนะครับเขาก็มีความช่ำชองในเรื่องของ การปรับโยกทุนทรัพย์นะครับการรักษาฐานกิจการอะไรต่างๆเนี่ย มันยึดทรัพย์อะไรเนี่ยมันก็หรือเส้นเงินของเขาตระกูลเขาถูกฟรีซเนี่ยอันนี้กระทบแน่แต่ต้องอย่าลืมว่าโครงข่ายครอบครัวตระกูลฮุนเนี่ยมันมากมายมหาศาลนะครับ มันมี partner ทางธุรกิจ บุตรเขยบุตรสะใภ้เนี่ยก็เป็นนักธุรกิจเครือข่ายใหญ่ยักษ์ทั้งนั้นเลย นะครับมันก็คุมกันเป็นอาณาจักรธุรกิจใหญ่โตโอฬาร ก็คงจะไม่ได้ว่า อาณาจักรฮุนเซนจะล่มสลายง่ายๆในเร็ววันนะครับแต่ว่ามันเริ่มสะเทือนแล้ว เส้นเงินบางอย่างถูก freeze เอาไว้นะครับก็ทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนะก็ต้องอยู่ที่การตอบโต้ของทางไทยนะครับว่าจะตอบโต้แค่ไหนแล้วอยู่ที่ทางกัมพูชาด้วยเพราะ ก็ มีหลักฐานมาว่าได้ระดมพลเพิ่มแล้วกัมพูชาก็เสริมอาวุธหนักเข้ามารวมถึงจรวด BM-21 ซึ่งอันตรายต่อคนไทยมากใช่ไหมครับเพราะว่ามันสังหารโดยไม่แยกระหว่างพลเรือนกับทหารอะไรทำนองนี้นะผมก็คิดว่าสถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่จะเสี่ยงที่นำไปสู่ความรุนแรงหรือการเผชิญหน้านะครับแล้วประเทศไทยก็ขอระงับไอ้ประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่ทำไว้ที่กัวลาลัมเปอร์แล้วกัมพูชาเองก็ละเมิดนะครับข้อที่จะสำคัญเนี่ยมาก่อนด้วยก็คือเรื่องของการวางทุ่นระเบิด ผมก็เลยคิดว่าเดือนนี้นะครับมัน ค่อนข้างจะ โอกาสตีบตันมากๆสำหรับกัมพูชาที่จะมาเจรจาต่อรองกับไทยนะครับก็เลยคิดไทยก็เริ่มขยับเกมกดดันกัมพูชามากยิ่งขึ้นก็ทำให้กัมพูชาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากบวกกับพิษเศรษฐกิจอีก นะครับแต่ว่าผู้นำ ที่พนมเปญเขามีลักษณะอัตตาธิปไตยคืออีโก้สูงแล้วครองอำนาจแบบรวบอำนาจ นะครับเขาจะยอมง่ายๆในการมาง้อไทยมันก็ คงจะต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าขณะที่ประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบกระเทือนเขายังพูดเลยว่า ปิดด่าน100 ปี500 ปีก็ไม่กระทบนะครับอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ผมคิดว่ามัน ทางไทยเราน่าจะมองว่าสันติภาพที่เขาเข้ามาเป็นกาวใจเนี่ยมันรวบรัดไปหน่อยแล้วมันไม่ยุติธรรมสำหรับประเทศไทย นะครับไอ้สิ่งที่กัมพูชาทำผิดอนุสัญญาต่างๆเนี่ยมันไม่มีใครประณามเขาเลย นะครับสหรัฐกับมาเลเซียกับ กดประเทศไทยให้ลงมาเท่ากัมพูชาแล้วก็ นะละเลยปัญหาต่างๆที่มันทำให้ไทยเราเสียประโยชน์อยู่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าก็ระงับเอาไว้แต่ยังไม่ยกเลิกก็น่าจะเป็นทางออกที่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ work แค่ไหนนะครับแต่ว่านายกอนุทินท่านก็พูดแล้วว่าถ้าสหรัฐไม่พอใจจะเอาภาษีมาบีบให้ไทยจะต้องมาทำสันติภาพกับกัมพูชาอีกก็ไทยก็ต้องเตรียมหาตลาดใหม่ท่านก็พูดออกมาแบบนั้น นะครับแสดงว่าหน่วยความมั่นคงไทยหรือหน่วยเศรษฐกิจไทย ที่ประชุมในครม.นะครับอาจจะคิดถึงลู่ทางตลาดใหม่ๆนะครับเพื่อชดเชยกับมาตรการที่อาจจะมีบางประเทศเขาอาจจะกดดันหรือไม่พอใจนะครับ